นวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ชุดล่องไพร ตอนเมืองลับแลมดแดงพรายตะเคียน จากบทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่สิบ เผชิญหน้าโสมประภา ลมเย็นที่พัดมาปะทะหน้าเป็นความรู้สึกแรกที่ข้าพเจ้าได้รับก่อนที่จะลืมตาได้สติตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งแสงแดดกล้าจนเคืองในตาซึ่งยังไม่หายแสบที่ส่องเข้ามาสัมผัสกายเป็นความรู้สึกต่อไปพยายามจะลุกขึ้นนั่งก็ลุกไม่ได้เพราะมือถูกใส่กุญแจไพล่หลังจนกระทั่งรวบรวมสติสัมปชัญญะอยู่เป็นครู่จึงได้คิดว่าขณะนั้นนอนอยู่บนพื้นห้องซึ่งปูด้วยหินเหนือศีรษะขึ้นไปช่องหน้าต่างบานใหญ่เปิดอยู่เอี้ยวศีรษะไปดูก็เลยเห็นท้องฟ้าสีครามและกลุ่มเมฆสีขาวลอยมาทางขวามือข้าพเจ้าร้อยเอกเรืองยังนอนนิ่งอยู่เหมือนยังไม่รู้สึกตัวตาเกิ้ลและมะโทนั่งคอพับหลับตาอยู่กับผนังห้องทางซ้ายทุกคนถูกใส่กุญแจมือไพล่หลังเช่นเดียวกันขณะที่ข้าพเจ้ากำลังจ้องดูแกนั่นเองกะเหรี่ยงชราก็ลืมตาขึ้นพลางถอนใจเบาๆตาเกิ้ลตื่นนานแล้วล่ะนายเห็นทุกคนกำลังนอนหลับสบายก็ไม่กล้ารบกวน แต่นี่เรามาอยู่ที่ไหนกันตาเกิ้ล เมื่อตะกี้ไอ้มะโทก็ถามแบบนี้เหมือนกันโธ่นายใครจะไปรู้ได้สลบสลายตลอดคืนมาด้วยกันตื่นขึ้นก็เลยเห็นอย่างที่เห็นกันอยู่นี่แหละไม่รู้ว่าเป็นแห่งใดก่อนนายตื่นตาเกินไปยืนอยู่ที่หน้าต่างนั่นมองออกไปข้างนอกเหมือนที่นี่เป็นวิหารหรือว่าโบสถ์ร้างไม่เลยเห็นอะไรนอกจากป่าไกลออกไปก็มีแต่เขา แต่คนพวกนั้นไปไหนกันหมดล่ะโสมประภาแล้วก็บรรดาบริวารของเขาน่ะ เอาเรามาขังไว้ที่นี่เหมือนขังศรีธนญชัยตั้งใจจะให้อดตายแล้วก็เปิดไปที่อื่นเสียละกระมังนาย ในขณะนั้นเองมัทโทซึ่งนั่งคอพับอยู่ก็ถอนใจพึมพำออกมาทั้งๆทที่ไม่ลืมตาว่า เขาพากันออกไปข้างนอกแต่ประเดี๋ยวก็คงจะกลับมามัทโท มัทโทได้ยินเสียงช้างตัวนั้นเสียงครวญและก็เสียงผู้หญิงที่อ้างตัวว่าเป็นโสมประภาขณะที่มัทโทได้สติแต่ยังลุกไม่ได้ นั่นเป็นเมื่อไรข้าพเจ้าซักตอนเช้าตรู่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนิดเดียว นายทหารเลืองตื่นแล้วนายเสียงตะเกิลร้องบอกขัดจังหวะ เป็นยังไงบ้างครับคุณเรืองข้าพเจ้ารีบถามอาการ ปวดลูกตาเป็นบ้าเลยลืมตาไม่ค่อยได้แต่ก็ยังดีที่หายใจสะดวกแล้วละ ร้อยเอกเรืองตอบด้วยเสียงเครือๆนี่เรากำลังอยู่ที่ไหนกันครับคุณศักดิ์ ปราสาทหรือว่าวิหารร้างแห่งหนึ่งซึ่งพวกเรายังบอกไม่ถูกว่าเป็นที่ไหน ในสิเหเมืองลับแลละกระมังร้อยเอกเรืองหัวเราะอย่างขื่นขมถ้าใช่แล้วก็เยโสมประภานั่นต้องนับว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ก้าวหน้ากว่าบรรดานักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่อย่างมากเลยทีเดียว เพราะอะไรเหรอครับจะอะไรซะอีกเล่า สิเหตามที่ใครๆเล่าเป็นเมืองเก่าแก่กว่าพันปีมาแล้วแต่มีปืนกลใช้มีกุญแจมือใส่ร้ายที่สุดก็ลูกระเบิดไอพิษที่ทำให้คนเราสิ้นสติได้ในเวลาเร็วที่สุดและก็นานที่สุดและก็ดูเหมือนจะปลอดภัยที่สุดด้วยอีกนะสิ นี่คุณคิดว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ใช่สมประภาแล้วบรรดาคนเหล่านี้ก็ไม่ใช่ชาวสิเห ผมไม่เพียงแต่คิดนะครับคุณศักดิ์แต่แน่ใจ ตาเกิลก็ชักจะเชื่ออย่างนายทหารเรืองเหมือนกันแหละนาย ตาเกิลแสดงความคิดเห็นของแกออกมาบ้าง ข้าพเจ้ายังไม่ทันจะตอบอย่างไรต่อไปก็ได้ยินเสียงระเบิดติดกันหลายครั้งดังมาแต่ไกลกังวานของมันกระท้อนกลับไปกลับมาอยู่ระหว่างเชิงเขาทั้งสองซึ่งกระหน่ำหุบเขานั้นอยู่จนเราเองก็รู้สึกในอาการสะเทือนอย่างแรงร้อยเอกเรืองผุดลุกขึ้นยืนทันทีชั้นแรกเซถลาหัวปักหัวปามไปเพราะยังไม่หายวิงเวียนจากผลต่อเนื่องของระเบิดไอพิษเหล่านั้นดีแต่ในที่สุดก็โผเพไปยืนเกาะขอบหน้าต่างไว้ได้พวกเราอีกสามคนก็พยายามยักแย่ยักยันลุกขึ้นตามเข้าไปยืนข้างหลังเขาร้อยเอกเรืองเพ่งสายตาออกไปกวาดดูทั่วบริเวณหุบเขาเหล่านั้นนิ่งอยู่นานครั้นแล้วก็หันมาหาข้าพเจ้า ไม่ใช่การระเบิดของภูเขาไฟไม่ใช่เสียงปืนแล้วก็ไม่ใช่แผ่นดินไหวเสียงมันเหมือนไดนาไมต์ ผมก็คิดอย่างนั้นแต่ใครระเบิดอะไรกันล่ะทันใดนั้นเองก็มีเสียงระเบิดติดๆกันอีกสองสามครั้งดังขึ้น เสียงมันดังมาจากเชิงเขาทางโน้นนายเสียงอับอับเหมือนเสียงระเบิดใต้ดินน่ะตาเกิลบอกแต่ความสังเกตของตาเกิลในข้อนั้นก็ไม่ช่วยให้เราเข้าใจอะไรกันมากนักนอกจากว่าการระเบิดได้เกิดขึ้นจริงแต่ยังไม่รู้ว่าโดยใครและเพื่ออะไรเท่านั้น เรานิ่งสดับตรับฟังเสียงเหล่านั้นอยู่นานจนกระทั่งมันเงียบหายไปครั้นแล้วจึงได้มีโอกาสพิจารณาถึงลักษณะสันฐานและภูมิประเทศที่วิหารหรือปราสาทร้างที่เราต้องขังอยู่ในปัจจุบันตั้งอยู่ จากภาพที่เราสามารถชะโงกออกไปมองดูภายนอกลักษณะของมันไม่ต่างอะไรกับปราสาทหินหลังหนึ่งบนเขาพระวิหารตั้งอยู่บนเนินสูงพร้อมด้วยบันไดวกเวียนรอบเนินนี้ไปจนถึงพื้นที่ราบซึ่งปกคลุมไปด้วยป่าไม้ข้างล่างรอบๆเต็มไปด้วยอาคารอันปรักหักพังแม้กระนั้นหลายสิ่งหลายอย่างก็แสดงว่าครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของผู้หนึ่งผู้ใดซึ่งเจริญรุ่งเรืองมาแล้วมิใช่ปราสาทที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่เก็บศพหรือห่วงซุยของพวกจามในกัมพูชาสมัยดึกดำบรรพ์หรือของชาวมายาในทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้แนวกำแพงเท่าที่เราสามารถเลยเห็นได้ด้วยสายตาปรากฏว่ากินเนื้อที่หลายร้อยไร่บ้างปรักหักพังบ้างถูกปกคลุมด้วยต้นไม้และเถาวัลย์ และเห็นต้นซุ้มประตูบางตอนเหลืออยู่ เบื้องหลังปราสาทออกไปชายเนินลาดลงไปสู่ลำธารใหญ่สายหนึ่งซึ่งไหลเชี่ยวคดเคี้ยวไปมาระหว่างหน้าผาสูงและเป็นประกายอยู่กลางแสงแดดเหมือนริบบิ้นเงินตาเกิ้ลมองมองและก็หันมาพึมพำกับข้าพเจ้า ลักษณะที่ตั้งของมันยังก็จะเป็นสิเหเมืองลับแลที่เราได้ฟังกันมามากเหลือเกินนายใช่แต่มันเป็นสิเหที่ร้างแล้วไม่มีโสมประภาไม่มีบริวารของเธออาศัยอยู่อีกต่อไป งั้นคนพวกนั้นเป็นใครล่ะนางเกือกทองที่ใครเห็นเข้าแล้วก็ทำให้ลืมแก่ลืมตายกับพวกไอ้ดำเหมือนแขกยาม เราจะต้องดูกันต่อไปตาเกิล ร้อยเอกเรืองเอ่ยขึ้นอย่างเงียบๆแต่ก่อนมาฉันอาจจะสงสัยว่าเรื่องราวของทุนอ่องและก็ใครต่อใครที่ได้ฟังแกเล่าแล้วก็ถ่ายทอดมาถึงเรามีมูลแห่งความจริงอยู่บ้างอย่างเรื่องราวของจามเทวีของเมียวดีแล้วก็อาตาเปแห่งปาหัวแต่เดี๋ยวนี้แน่ใจเสียแล้วละว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่พ่อไม่เคยโกหกนายถ้าพ่อว่าสิเหมีจริงมันก็ต้องมีถึงเรื่องโสมประภาเชื้อสายของปทุมวดีก็เหมือนกัน ฉันจะไม่เถียงกับเราถึงข้อนั้นหรอกมัทโทสิเหนะอาจจะยังเป็นเมืองและก็โสมประภาก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่เมื่อทุนอ่องกับเจ้ากระแสและก็จอสวยแรกพบหลายสิบปีมาแล้วแต่เราก็เห็นกับตานี่ว่าถ้าที่นี่เป็นสิเหมันก็ไม่ได้อยู่ในสภาพของเมืองอีกต่อไปข้อสำคัญฉันไม่เชื่อว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาจะทำให้โสมประภาคงความเป็นสาวอยู่อย่างนั้นได้แต่ถึงจะใช่โสมประภาเพราะมียาหรือวิธีรักษาตัวให้สาวอยู่เสมอยังไงที่นี่ก็ไม่ใช่ที่อาศัยของเธอและบริวารเหล่านั้นก็ไม่ใช่ชาวสิเห งั้นเป็นใคร มัทโทถามขึ้น ข้อนั้นยังไม่สำคัญเท่ากับว่าเมื่อไรเราจะได้กินกันตะเกิ้ลพูดตัดบท ไม่มีใครตอบแกและเราก็ไม่มีโอกาสเพราะขณะนั้นเองเสียงช้างร้องและเสียงกระดึงที่ผูกคอมันเรียกมัทโทให้ถลันกลับไปที่หน้าต่างอีกอย่างรวดเร็วพลางอุทานออกมา โสมประภาร้อยเอกเรืองตะเกิลและข้าพเจ้าเข้าไปยืนข้างหลังเขาทอดสายตามองไปข้างล่างช้างเชือกแรกเข้ามาถึงลานเชิงบันไดข้างล่างแล้วกำลังคุกเข่าให้โสมประภาและหญิงสาวอีกสองคนซึ่งคงจะเป็นนางถ้ำของหล่อนก้าวลงมาขณะเดียวกันช้างอีกสี่ห้าเชือกพร้อมด้วยบริวารร่างทะมึนและดำทมิฬ ก็ทยอยตามเข้ามาเป็นลำดับ อยากรู้เหลือเกินว่าไปไหนกันมาหรือมัทโทพึมพำสายตายังคงจับอยู่กับภาพเหล่านั้น ใครจะไปรู้ได้นอกจากถามเจ้าตัวเองตาเกิลยักไหล่แต่ตาเกิลไม่ชอบไอ้ดำทมนนั่นซะเลยลักษณะมันไม่บอกว่าคนไทย ถึงหนังผมทองเกือกทองนั่นก็เหมือนกันเสียงของมัทโทปรากฏออกมาจากไรฟัน ตลอดเวลาโสมประภาพร้อมด้วยบริวารของหล่อนเดินขึ้นมาตามบันไดศิลานั้นมันวกเวียนไปเวียนมาตามเนินเขาชั้นล่างสักครู่ก็พุ่งตรงเป็นสี่สิบห้าองศาขึ้นมาสู่ตัวปราสาทเบื้องบนจนกระทั่งลับตาเราไปเพราะมุกหน้าบังต่อมาก็ได้ยินเสียงทวารอันหนักเปิดออกดังโกร่งกลางและเสียงฝีเท้าเดินมาตามเฉลียง เสียงมากันทางนี้แล้วล่ะนายตะเกิลกระซิบ มัทโทพยักหน้าใช่ คราวนี้มาหยุดที่หน้าประตูหลังเรา คราวนี้มัทโทไม่ได้ตอบประการใดได้แต่ยืนตัวตรงเกรงและเกรงเครียดแต่ศีรษะตลอดเท้าสายตาร้อยเอกเรืองยุทธนาและข้าพเจ้าจ้องจับอยู่ที่ประตูนั้นแทบไม่หายใจเมื่อได้ยินเสียงไขกุญแจ เสียงลากโซ่ที่ล่ามห่วงเหล็กข้างนอกครั้นแล้วประตูทั้งสองบานก็เปิดออกด้วยกำลังไหลอันทรงพลังของเจ้าดำทมนสองนายซึ่งสะพายปืนกลมือทำหน้าที่เหมือนองครักษ์ ต่อจากนั้นโสมประภาหรือผู้ที่อ้างตนว่าเป็นนางพญาทายาทสิเหก็ก้าวเข้ามาสง่างามแต่เต็มไปด้วยความขึงขังสะสวยแต่ก็เต็มไปด้วยแววของความดุดันและเหี้ยมเกรียมปรากฏอยู่ในตา ข้าพเจ้ามองหน้าหล่อนนิ่งอยู่นานรู้สึกเป็นการยากที่จะเอ่ยอะไรออกไปโดยทันทีทันใดได้เป็นการยากที่จะเชื่อว่าหญิงผมทองผิวขาวร่างใหญ่และสะสวยอย่างเหนือคำบรรยายใดผู้นี้จะไม่ใช่โสมประภานางพญาผู้ครองสิเหนครลับแลซึ่งทุนอ่องเล่าไว้และใครต่อใครก็เล่าสืบต่อกันมาเป็นการยากที่จะเชื่อว่านครนั้นมีอยู่ในโลกนี้ด้วยซ้ำไป แต่หล่อนก็ยืนอยู่ที่นั่นต่อหน้าพวกเราทั้งสี่คนซึ่งต่างงงงันไม่ใช่ความฝันอันเลื่อนลอยและรางเลือนหากเป็นความจริงพร้อมด้วยหญิงผู้ติดตามสองนางยืนคอยรับใช้อยู่ข้างหลังและพร้อมด้วยบริวารอันล้วนแต่กำยำล่ำสันดำทมิฬและดูทะมึนเมื่อเปรียบเทียบกับหล่อนผู้ขาวสล่างอยู่ข้างหน้า แต่ละคนถืออาวุธสมัยใหม่มีอานุภาพร้ายกาจไปกว่าอาวุธล่าสัตว์ประจำตัวเราซึ่งถูกริบไปแล้วเพราะอาวุธเหล่านั้นคือปืนกลมือทั้งทอมสันและสแตนพร้อมด้วยมีดล่าสัตว์และกระติกน้ำอย่างหน่วยจู่โจม ข้อนี้เองที่ทำให้บรรยากาศเกี่ยวกับสิเหและสมประภาเปลี่ยนแปลงไปและข้อนี้เองที่สะดุดใจข้าพเจ้าอย่างจังว่าบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดไปแม้กระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้แสดงกิริยาอะไรผิดปกติออกมาคงเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจตลอดเวลาที่หล่อนสั่งให้บริวารคนหนึ่งไขกุญแจมือเราออกเมื่อเสร็จแล้วข้าพเจ้าก็หันไปหาและถามหล่อนว่า บอกฉันหน่อยได้ไหมโสมประภาว่าเธอต้องการอะไรจากเรา อ๋อหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านรู้แต่เราไม่รู้ สิ่งที่ฉันรู้แต่เธอไม่รู้มันหมายความว่าอะไรกัน ก็อะไรบ้างล่ะที่ท่านรู้เกี่ยวกับสิเหและก็ขุมทรัพย์คู่เมืองเหล่านั้น ฉันไม่รู้เลยจนนิดเดียวว่าเธอพูดเรื่องอะไร โสมประภาหัวเราะลั่น นี่ท่านพยายามจะบอกเราสิว่าท่านอุตส่าห์พยายามสืบเสาะจนรู้เบาะแสของเหรียญเงินอันติมาคุตเหรียญนั้นได้มันมาแล้วก็ตามเรามาโดยไม่มีความหมายอะไร เปล่าเลยฉันไม่เคยต้องการเหรียญอันนั้นถ้าฉันจะได้มันมาจากผัวใหม่ของทุนอ่องก็เพราะการบังเอิญสำหรับความมุ่งหมายที่ตามเธอมาฉันก็ได้บอกแล้วว่าเพื่ออะไร ใช่แต่มันไม่ใช่ความจริงท่านอ้างกฎหมายบ้านเมืองขึ้นบังหน้าแต่เรารู้เจตนาอันแท้จริงของท่านอยู่นี่นะท่านรู้ว่าเหรียญอันติมาคูดเหรียญนั้นจะเป็นกุญแจไขประตูไปสู่ความเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งของโลกเราก็ต้องการรู้ข้อนั้นเราต้องการรู้ว่าท่านรู้อะไร เธอพูดในสิ่งที่ฉันไม่รู้เลยจนนิดเดียวโสมประภาบอกฉันหน่อยว่าที่เนี่ยคือที่ไหน สิเหเมืองลับแลที่ใครๆทั่วโลกพยายามสาะแสวงหาไง ถ้าอย่างนั้นเธอก็ควรจะรู้ดีกว่าฉันถ้าถ้าเธอเป็นโสมประภา เราคือโสมประภาถามบรรดาบริวารของเรานี่ต่อหน้าเราก็ได้ถ้าท่านสงสัย หล่อนหันกลับไปยกมือชี้ที่สองนางผู้ติดตามและต่อไปที่บรรดาเจ้าทมวลดำผู้ทำหน้าที่ราวกับองครักษ์ซึ่งพร้อมที่จะยอมสละชีวิตเพื่อหล่อนทุกขณะลมหายใจเหล่านั้น และทุกคนก็ก้มศีรษะเนิบๆเหมือนจะเป็นการยืนยันโดยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลงเลยโสมประภาหันกลับมาทางข้าพเจ้าประกายในตาเต็มไปด้วยความดุเดือดขณะที่กล่าวต่อไป ถามมันถ้าท่านสงสัยอะไรอีก แต่เธอจะให้เข้าใจได้ยังไงเธอควรจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในสีเหและก็เกี่ยวกับสีเหได้ดีกว่าฉันเพราะว่ามันเป็นเมืองของเธอเป็นเรื่องของเธอ ถูกก่อนมันจะกลายเป็นเมืองร้างเพราะโรคหาลงกินและเกิดแผ่นดินไหวเมื่อหลายปีมาแล้วหลังจากนั้นเหรียญอันติมาคุตอันเนี้ยอันเดียวจะเป็นกุญแจไขไปสู่อดีตของมัน คือยังไง โสมประภาหัวเราะออกมาอย่างดุดุ คือยังไงนี่ท่านจะแซงทำมารยาสาไทยไปถึงไหนกันท่านรู้เท่าๆกับที่เรารู้อย่างน้อยก็จากเยเท่าแล้งถึงเมียเก่าของทุนอ่องนั่นว่าก่อนการอวสานแห่งนครเนี้ยสิเหซึ่งใครๆแสวงหาสุริยสิงห์ผู้รักษาเมืองแทนเราขณะที่ออกไปล่าสัตว์ได้สั่งให้ราษฎรขนย้ายบรรดาเพชรดินจินดาอันมีค่าในท้องพระคลังไปไว้ในถ้ำหนึ่งนอกเมืองสุริยสิงห์เป็นคนฉลาดเขารู้ว่าลำพังราษฎรเหล่านั้นอาจจะไว้ใจได้แต่ถ้าเรื่องราวไปถึงคนภายนอกขุมทรัพย์เหล่านี้ก็คงจะไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นนอกจากถ้ำนั้นแล้วเขาจึงสั่งให้ก่อหินปากถ้ำอื่นๆซึ่งมีลักษณะละไม้คล้ายคลึงกันในบริเวณนั้นอีกหลายแห่งจนมองดูไม่รู้ว่าถ้ำไหนแน่เป็นที่ซ่อนขุมทรัพย์และก็ถ้ำไหนว่างและก็ทำแผนที่เอาไว้แผนที่ซึ่งเหรียญอันติมาคุตที่เราให้ทุนอ่องไปก่อนนั้นนานแล้วเท่านั้นแหละจะไขปริศนาได้แผนที่เนี้ยอยู่ในมือเราแต่ก็ไม่สามารถจะเข้าใจความหมายของมันสุริยะสิงห์ว่าทุนอ่องเท่านั้นจะบอกได้เมื่อทุนอ่องตายไปยายเมียก็คงจะเข้าใจแต่ยายเฒ่านั่นไม่ยอมบอกเรามันกลับไปบอกท่าน เมียทุนอ่องไม่เคยบอกอะไรกับฉันนอกจากแกและผัวใหม่ของแกถูกฆ่าโดยใคร โกหกเมื่อท่านไปถึงเราก็ยังอยู่ที่นั่นคอยดูอยู่นอกบ้านมันพูดกับท่านอยู่ตั้งนานมันบอกท่านว่าเหรียญอันติมาคุตอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นมันจะต้องบอกท่านถึงความหมายของมันอย่างที่ทุนอ่องบอกเอาไว้ แกไม่ได้บอกอะไรฉันนอกจากอย่างที่ฉันบอกเธอแล้ว ประกายในตาของโสมประภาที่มองหน้าข้าพเจ้าอันตรธานไปทันทีแทนที่นั้นมีแต่ความว่างเปล่ามีแต่ความเยือกเย็นเป็นในตาของอสรพิษหรืออาชญากรที่โหดหาความรู้สึกไม่ได้ชั่วขณะหนึ่งหล่อนกวาดสายตาไปดูร้อยเอกเรืองยุทธนาตาเกิ้ลและมะโถจับตาพิจารณาดูเจ้าหนุ่มคนนำทางอยู่นานครั้นแล้วก็ถอนใจ เจ้านี่ลาบเจ้าเป็นลูกชายของทุนอ่องเจ้ารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเหรียญเงินอันนั้น ข้าไม่รู้นอกจากว่ามันซื้ออะไรกินไม่ได้พอใช้แขวนคอเล่นจนตายไปเท่านั้น บัดซบกุญแจที่จะไขสู่อำนาจอันยิ่งใหญ่ในโลกนี้ผ่านมือใครต่อใครมาหลายคนแต่ก็ไม่มีใครสนใจกันคิดเหรอว่าจะเชื่อในข้อนั้น แต่ไม่มีใครในพวกเราเนี่ยรู้ความหมายอะไรของมันจริงๆสมประภา ข้าพเจ้าพยายามอธิบายให้เธอหายข้องใจ ฉันพยายามมาพบเมียเก่าของทุนอ่องที่ห้วยมะค่าก็เพราะอยากจะยืนยันด้วยตนเองเท่านั้นว่าเรื่องที่เล่ากันเกี่ยวกับทุนอ่องมาพบสีเหเมืองลับแล และก็เธอมีความจริงเพียงใดฉันไม่เคยสนใจเหรียญอันนั้นในฐานะอะไรมากไปกว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเรื่องราวที่เล่ากันเนี่ยมีมูลแห่งความจริงหรือไม่ โสมประภาร้องกรีดออกมาเหมือนคนเสียสติโกหกท่านต้องรู้มากกว่านั้นท่านต้องการขุมทรัพย์นี้เหมือนกันท่านพยายามจะปิดบังเรา เปล่าเลยเราไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆถึงเธอจะกักขังพวกเราไว้หรือทรมานจนตายก็เสียเวลาเปล่าเพราะเรื่องราวที่ฉันเล่าให้ฟังนั่นแหละเป็นความจริงทุกประการ โสมประภาหันขวับมาทางข้าพเจ้าหล่อนก้าวเข้ามาอย่างกระทันหันพลางยกมือข้างหนึ่งเหมือนจะตบหรือทุบด้วยอารมณ์ร้ายที่อัดอั้นอยู่ภายในครั้นแล้วก็ถอนใจและเดินตรงไปที่ช่องหน้าต่างทอดสายตามองออกไปข้างนอกซึ่งแสงแดดส่องสว่างอยู่เหนือทิวเขารอบหุบนั้นหล่อนยืนหันหลังให้พวกเรานิ่งนานเมื่อหันกลับมาสีหน้าเต็มไปด้วยความอิดโรยอย่างเห็นได้ชัดน้ำเสียงที่พูดก็เต็มไปด้วยความอ่อนใจ เวลายังมีอีกถมไปที่เราจะพูดกันเราจะให้เวลาท่านคิดเสียใหม่ให้ดีนะบางทีท่านจะเปลี่ยนใจ ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกโสมประภาถึงเธอจะให้เวลาเราอีกกี่ปีกี่เดือนคำตอบมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉันไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับขุมทรัพย์หรือว่าเกี่ยวพันระหว่างมันก็เหรียญเงินอันนี้จริงๆเอาละคืนนี้เราค่อยพบกันใหม่ระหว่างนี้คิดเสียอีกครั้งบางทีท่านจะมองเห็นค่าของการเป็นมิตรกับเราว่าดีกว่าเป็นศัตรูแต่โสมประภาบอกฉันหน่อยว่าลูกหาบของเราอยู่ที่ไหนเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง อยู่ข้างล่างและก็ปลอดภัยดีทุกคนท่านไม่ต้องเป็นห่วงเจ้าพวกนั้นคิดถึงแต่ตัวท่านเองและก็เรื่องของท่านจะดีกว่า ต่อจากนั้นก็พาสองนางผู้ติดตามและบริวารกลับออกไปปิดประตูล่ามโซ่ทิ้งพวกเราไว้แต่ลำพังทันใดที่มีเสียงฝีเท้าของหล่อนลับหายไปแล้วร้อยเอกเรืองยุทธนาก็ปราดเข้ามาหาข้าพเจ้าแล้วถามขึ้นอย่างกระตือรือร้น คุณยังเชื่ออยู่อีกเลอว่าเป็นไปได้ เชื่ออะไรกันครับคุณเรืองว่าผู้หญิงคนนี้น่ะจะเป็นโสมประภาสิ เปล่าเลยนับแต่ผมได้ยินเสียงปืนกลและก็ลูกระเบิดแก๊สน้ำตาในคืนนั้นแล้วล่ะ ทำไมคุณศักดิ์จึงยังพูดอยู่กับเขาได้ราวกับว่าเป็นโสมประภาและก็ราวกับว่ายอมรับเรื่องราวต่างๆที่เขาเล่าเป็นความจริงมีประโยชน์อะไรเหรอครับที่เราจะไปคัดค้านว่าเขาเป็นโสมประภาหรือไม่ใช่นอกจากนั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเรื่องที่เขาเล่าจะจริงหรือไม่จริงสิ่งเดียวที่ผมคิดอยู่ที่ว่าเวลานี้เราตกเป็นเฉลยของก๊กหนึ่งซึ่งมีหัวหน้าเป็นผู้หญิงและก็สนใจในลายแทงขุมทรัพย์ของสิเหเมืองลับแลจนไม่แยแสว่าจะได้มันมาทางไหนถึงกับจะต้องมีการฆ่าการทำลายใครก็ยอมหน้าที่ของเราอยู่ที่ต้องพยายามหาโอกาสหนีให้ได้หรือว่าส่งใครกลับไปขอความช่วยเหลือจากกำลังเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ใกล้เคียงที่สุดก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป ในข้อนั้นน่ะต้องการเวลาและก็กาลเทศะสำหรับขนาดนี้เราจะต้องใจเย็นไว้ก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนตีโพยตีพายอะไรออกไป ใจน่ะเย็นได้นายถ้ารู้ว่าเมื่อไหร่เราได้กินสักทีตาเกิ้ลอุทธร ใจดีๆไว้ตามัทโทได้กลิ่นควันอาหารแล้วละ ความเป็นจริงก็เป็นอย่างที่เจ้าคนนำทางลูกชายหัวปีของทุนอ่องว่าเพราะนอกจากกลิ่นอาหารซึ่งลอยตามลมเข้ามาทางช่องประตูที่แง้มอยู่ระหว่างห่วงโซ่ที่ล่ามแล้ว เราได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆปรากฏตามพื้นซึ่งปูด้วยศิลาจนกระทั่งถึงหน้าประตู ได้ยินเสียงไขกุญแจเสียงดึงโซ่โกรงกลางสักครู่มันก็เปิดออกหนึ่งในสองนางผู้ติดตามโสมประภาเดินนำหน้าเจ้าดำทโมนสองคนถือภาชนะใส่อาหารเข้ามาหล่อนยืนกอดอกเฉยอยู่ดูมันวางภาชนะเหล่านั้นลงกับพื้นครั้นแล้วก็หันกลับจะเดินออกไปทันใดนั้นเองร้อยเอกเรืองยุทธนาก็ถึงตัว บอกฉันหน่อยได้ไหมว่าเธอน่ะเป็นใคร ข้าหลวงของโสมประภาถามทำไมผู้หญิงคนนั้นตอบห้วนๆร้อยเอกเรืองหัวเราะด้วยความขบขัน เธอคิดหรือว่าเราจะเชื่อละครชวนหัวตื่นเต้นพันนั้นจำเป็นอะไรที่เธอและเพื่อนของเธอจะต้องเล่นละครสมมุติอย่างนี้เรารู้ดีว่าไม่ผมทองเพื่อนเธอคนนั้นน่ะไม่ใช่โสมประภาถึงเธอสองคนก็ไม่ใช่ชาวสีเหเหมือนกัน งั้นท่านคิดว่าพวกเราเป็นใคร พวกนักผจญภัยที่แสวงหาโชคลาภซึ่งเข้ามาอยู่ในเมืองไทยนานแล้วฉันแน่ใจข้อนั้นลักษณะเพื่อนของเธอมันบอกแต่เธอสองคนลักษณะเป็นชาวตะวันออกบอกหน่อยได้ไหมว่าไปเกี่ยวข้องกันได้ยังไงเอาไว้ถามโสมประภานายเราเท่านั้นเหรอที่เธอจะบอกได้นะเราไม่มีหน้าที่จะตอบคำถามใครไม่มีหน้าที่จะทำตามคำสั่งของใครนอกจากโสมประภา พูดเท่านั้นหล่อนก็พาเจ้าทมนสองคนกลับออกไปปิดประตูล่ามโซ่กุญแจซิตามเดิมตาเกิ้ลซึ่งลงมือทำธุระง่วนอยู่กับภาชนะใส่อาหารอันเป็นส่วนของแกตั้งแต่แรกเงยหน้าขึ้นมองดูร้อยเอกเรืองช้าๆพลางเอ่ยเหมือนจะปรารภกับตัวเอง ได้ประโยชน์อะไรนายทหารเรืองที่ไปให้เขารู้ว่าเรารู้ว่าไม่ใช่โสมประภาชาวสิเหอย่างที่พยายามจะให้เราเชื่อ โอ้อย่างน้อยแม่คนนั้นก็จะได้คิดแลตาเกิลว่าเราไม่ใช่ไก่อ่อนอย่างที่หล่อนเข้าใจ วิสัยผู้หญิงลักก็ให้เข้าใจว่าเราเป็นไก่อ่อนไว้แลดีนายทหารเรืองเรามีแต่ได้กำไรผู้หญิงไม่ชอบไก่แก่เท่าๆกับผู้ชายเราไม่ชอบแม่ปลาช่อนทำไม่รู้ไม่ชี้อย่างนายดีกว่าไปกระตกกระตากให้เขารู้ตัวทำไม ตลอดวันนั้นทั้งวันไม่มีใครกล้ำกลายขึ้นมาที่ห้องขังไว้อีกเลยจนกระทั่งตกเย็นมองลงไปทางช่องหน้าต่างจึงเห็นเชิงเขาข้างล่างขวักไขว่เหมือนกำลังเตรียมการสิ่งหนึ่งสิ่งใดกันอยู่ตาเกิ้ลแลแลดูแล้วก็พึมพำว่า ถ้าเขาจะเดินทางไปไหนกันอีกละมั้งนายถึงได้เอากูบขึ้นหลังช้างแบบนั้นน่ะ ทำไมเดินทางกันเย็นๆเห็นจะไปไม่ไกลในเวลากลางคืนคนทางนี้เขาไม่เดินทางกันมัทโทปลอบใจฉันก็คิดอย่างมัทโทตาเกิ้ลข้าพเจ้าว่า ไม่เดินทางทำไมจะลื้อแคมป์ทำไมจะต้องดับไฟดูสินายมันกำลังขนของใส่โกบ เป็นความจริงอย่างแกว่าขณะนั้นทั้งช้างและบรรดาผู้คนทั้งหลายต่างเตรียมพร้อมแต่ก็ยังไม่เคลื่อนที่ราวกับรอเวลาหรือคอยใครอยู่จนกระทั่งพลบค่ำเห็นแต่เงาตะคุ่มผ่านไปมาอยู่รอบกองไฟกองใหญ่ซึ่งเหลือไว้เป็นกองสุดท้ายกำลังที่เรายืนดูกันอยู่นั่นเองเสียงร้องแหลมด้วยความเจ็บปวดอย่างเหลือวิสัยที่จะทนทานได้ของผู้ชายก็ดังมาจากที่หนึ่งที่ใดในปราสาทนั้น ทุกคนหันกลับเข้ามาในห้องมองดูตาซึ่งกันและกันอย่างอัศจรรย์ในท่ามกลางความครึ้มกระหึ่มในยามวิกาลซึ่งภายนอกปกคลุมไปด้วยความมืดและภายในปราสาทร้างอันเงียบสงัดเช่นนั้นกังวานเสียงที่เราได้ยินทำให้ขนลุกเกลียวเสียวว่าไปตามไขสันหลังร้อยเอกเรืองเอื้อมมือมาจับแขนข้าพเจ้าไว้แน่นกระซิบว่าเสียงผู้ชายดังมาจากปีกซ้ายของตัวปราสาทนี่ครับใช่สงสัยเหลือเกินว่าเป็นใครและอะไรกำลังเกิดขึ้นกับเขา ถูกนางสามคนนั่นขืนใจกระมังนายตะเกิ้ลเอ่ยขึ้นบ้าง อย่าอึงไปตะเกิ้ลข้าพเจ้าดุฟังฟัง เสียงโอดครวญของชายดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เสียงนั้นฟังชัดว่ากำลังได้รับความทรมานจากสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่อย่างแสนสาหัส เราทั้งสี่คนปราดออกไปที่ประตูเพื่อตะแคงหูฟังที่ช่องโหว่ซึ่งแง้มอยู่ก็พอดีมันเปิดออกอย่างกระทันหันและนางคนที่นำอาหารมาให้เมื่อตอนกลางวันก้าวเข้ามาสีหน้าของหล่อนซึ่งปรากฏอยู่กลางแสงคบไม่บอกความรู้สึกอะไรเลย ถึงเสียงที่เอ่ยขึ้นก็เหมือนกันตามเรามาสมประภาต้องการพบท่าน ใครกันฉันหรือว่าทั้งสี่คนร้อยเอกเรืองถาม ไม่ใช่สมประภาต้องการพบคนนั้น ฉันคนเดียวเหรอข้าพเจ้าพูดพลางชี้มือลงที่หน้าอกตนเองคนเดียวเป็นการส่วนตัว ข้าพเจ้าหันไปมองหน้าร้อยเอกเรืองยุทธนาตาเกิ้ลและมัทโทแล้วก็ถอนใจพลางก้าวตามหล่อนออกไปสู่เฉลียงอันกว้างขวางข้างนอกพร้อมด้วยความคาดหมายต่างๆนานาถึงเหตุการณ์ที่คอยอยู่ข้างหน้า ขณะนั้นเสียงครวญครางที่ดังมาจากปีกซ้ายของปราสาทเงียบหายไปได้ยินแต่เสียงหัวเราะของโสมประภาดังก้องขึ้นแทนที่ทั้งเฉลียงที่กว้างว่างเปล่าและเงียบเชียบจนกระทั่งครู่ใหญ่ๆต่อมาเมื่อถึงหน้าประตูที่เปิดกว้างและเห็นแสงไฟส่องสว่างจึงปรากฏว่าดำทมนสองคนถือปืนกลมือยืนรักษาการอยู่สองฟากประตู นางคนนำหน้าข้าพเจ้าหยุดอยู่แค่ธรณีพลางยกมือชี้เข้าไปข้างในโดยไม่ได้พูดจาว่ากระไร ทันใดที่ข้าพเจ้าก้าวผ่านหน้าหล่อนเข้าไปนั่นเองสว่างไสวไปด้วยแสงเทียนและประดับประดาเหมือนภายในปราสาทซึ่งมีคนอยู่ในสมัยโบราณแทนที่จะเป็นปราสาทร้างพร้อมด้วยพรมเปอร์เซียปูพื้นพร้อมด้วยโต๊ะซึ่งเต็มไปด้วยอาหารตั้งอยู่กลางห้องและพร้อมด้วยเก้าอี้พนักสองตัวอยู่คนละฟากโต๊ะ ข้าพเจ้ายืนนิ่งอยู่นานได้กลิ่นกำยานหอมกรุ่นลอยมาในอากาศแต่มองไม่เห็นใครทั้งห้องซึ่งใหญ่และสว่างไปด้วยแสงเทียนที่จุดอยู่ตามที่ต่างๆกันดูเหมือนกับจะว่างเปล่าเพราะกำลังที่ข้าพเจ้ายืนหันรีหันขวางอยู่กลางห้องก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆออกมาจากเงามืดของมุมหนึ่งซึ่งมีม่านสีแดงพร้อมด้วยลายกนกปักด้วยดิ้นทองแขวนไว้ทันใดที่ข้าพเจ้าหันขวับไปทางทิศนั้นโสมประภาก็ก้าวออกมาจากหลังม่านเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญที่ผ่านออกมาจากหลังกลุ่มเมฆเหมือนเทพธิดานางฟ้าหรือนางในฝันเหมือนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านรู้สึกว่ามิได้อยู่ในโลกมนุษย์อีกต่อไป